จ้ะสวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ยถ้าบอนจมน้ำแล้วอย่างเงี้ยนะโดนน้ำฝนแล้วจมแบบเนี้ยสมอมสแมมกระมอมกระแมมอย่างเงี้ย เห็นไหม กระมอมกระแมมอย่างเงี้ย ต้องรีบล้างใบนะจ๊ะต้องรีบล้างใบเลยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นนะใบเน่าหมดเลย อันนี้ยายพินฝนตกเริ่มเริ่มมาเก็บ ฝนหยุดก็เริ่มมาเก็บของเนาะ แล้วก็โอ้ย เห็นไหม ลูกไม้สวยๆยายพินหมดเลย ต้องดักน้ำเบาๆนะจ๊ะเบาๆนะ ถ้าเบาจัดก็ไม่ออกอีกนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย อันตรายมากเลยนะคราบขี้โคลนอย่างเงี้ยรอบที่แล้วยายพินไม่ได้มาดูไงหมดเลย เน่าหมดเลย ในช่วงฝนตกช่วงนี้ฝนตกบ่อยและน้ำป่าไหลหลากจ้ะแต่บ้านยายพินไม่ใช่น้ำไหลปากนะน้ำรอระบายจ้ะ น้ำระบายไม่ทันแล้วจมมาอย่างเงี้ยเห็นไหม คราวที่แล้วยายพินไม่ได้มาดูหมดเลย ใบเสียหมดเลยจ้ะ คราบอะ คราบขี้โคลนอะดำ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 แบบนี้เห็นไหมเนี่ยกอเกล็ด กอเกล็ดยายพินหมดเลย เพราะว่าถ้าเป็นบอนแบบเนี้ยบอนที่ว่าใบใบบอบบางเป็นบอนป้ายๆถ้าเกิดใบเขาเปิดปุ๊บเนี่ยหรือน้ำที่ขังขังใบอ่ะ เขาจะเสียหมดเลยจ้ะใบจะช้ำเสียหมดเลย อันนี้พญามุจลินนะ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ ยายพินว่าไม่น่าจะใช่พญามุจลินหรอกน่าจะโดนหลอกมา เพราะยายพินก็รอให้เขาเป็นพญามุจลินยังไม่เป็นสักที ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่วันที่แปดกุมภาเนี่ยจำได้วันแปดกุมภาซื้อไม้มาเยอะซื้อวะมาจากวัดพนอนจักรีเอ้ยไม่ใช่ วัด วัดขุนอินทประมูลเนี่ย เขาบอกว่าเป็นไอเนี่ยเป็น พญามุจลิน ยายพินดูยังไงก็ยังไม่เป็นสักทีหนึ่งเพราะพญามุจลินจะสีชมพูชมพู แล้วก็จะเป็นน้ำตาลคล้ำๆอ่ะแต่นี้ยังไงมันก็ไม่ใช่สักทีนะ แต่นี่พญานาคเห็นไหม น้ำแรงไปหน่อยนะแต่ว่าถ้าไม่แรงก็ฉีดไม่ออกจากคราบใบที่เปื้อนเปื้อนเปื้อนสกปรกอะ ทำทันทีนะจ๊ะหลังจากฝนตกก็จ้ะ ถ้าเราไม่ทำเสียจ้ะเน่าแน่เดี๋ยวไปดูตู้นี้สิเปิดอีกไหม มีสองตู้เนาะ การปลูกบอนสีไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราต้องดูแลตลอดเลยจ้ะ ไม่ว่าจะก่อนฝนตกฝนตกมากไปก็ทำให้เน่าได้เดี๋ยวดูตู้นี้สิ โดนไหมเนี่ยโอ้โหกระบอมกระแมมหมดเลย เปิดเปื้อนหมดเลย เออ เสียหายเลย ดูนะ หมดเลย เพื่อนๆต้องคอยดูดูทุกอย่างแต่บอนโดนน้ำฝนไม่เสียนะจ๊ะบอนโดนน้ำฝนเสียไหมไม่เสียแต่ที่เสียคือน้ำขี้โคลนจากน้ำฝนนะจ๊ะเห็นไหมเนี่ยดูเนี่ย ทุกทียายพินไม่ได้มาดูไง ต้องล้างคราบขี้โคลนออกให้หมดจ้ะถ้าไม่งั้นระใบเสียหมดเลย ช้างหมดเลย เป็นช้างแท้ๆทำไมหนีฝนไม่ทันล่ะลูก ถามว่าฝนตกขนาดนี้บ้านยายพินน้ำท่วมไหมไม่ท่วมจ้า รอดแต่ปีห้าสี่ไม่รอดนะจ๊ะท่วมจ้ะปีนี้ก็ถามว่ารอดมันยังไม่ได้หรอกน้ำจะเข้าบ้านยายพินประมาณสิ้นเดือนนะจ๊ะถ้าเคยท่วมมานะ ประมาณสิ้นเดือนกันยาน้ำจะเข้าทุ่งบ้านยายพินเต็มที่จ้ะ ค่อยมีสีสดใสหน่อยเนาะ ฝนตกเปียกแล้วแกรดน้ำทำไมล่ะยายพินก็อยากรดเนาะอยากล้างที่ดินที่ทรายให้ ด้านโน้นล้างด้านโน้นแล้วก็ล้างกลับด้านนี้กลับใหม่ด้านนึงจ้ะ เศรษฐีพันล้านนะเนี่ย ฝนเอ้ยทำไมถึงตกข้าต้องตกแล้วพระกบมันร้อง กบเลยทำไมถึงร้องข้าต้องร้อง อะไรวะ ไม่ใช่ละร้องผิดละฝนเอ้ยทำไมถึงตกข้าต้องตกแล้วพระกบมันร้อง กบเอ้ยทำไมถึงร้องข้าต้องร้องเพราะงูมันรัด งูเอ้ยทำไมถึงรัดข้าต้องรัดเพราะท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมถึงปวดข้าต้องปวดเพราะข้าวมันดิบ ข้าวเอ้ยทำไมถึงดิบข้าต้องดิบนะเพราะฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมถึงเปียกข้าต้องเปียกนะเพราะไฟมันดับ ไม่ใช่ดิ ข้ามันท่องผิดละ ต้องบอกว่าข้าท้องเอ๋ยทำไมถึงปวดข้าต้องปวดเพราะข้าวมันดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมถึงดิบข้าต้องดิบเพราะไฟมันดับ ไฟเอ๋ยทำไมถึงดับข้าต้องดับแล้วเพราะเพราะฟืนมันเปียก ปืนเอ๋ยทำไมถึงเปียก บ้านใครครับ มาทางนี้ลูกมาง่ายกว่า พัสดุมาส่ง ไปไปไปรับพัสดุก่อน สั่งต้นไม้แล้วก็ซื้อต้นไม้ซื้อต้นไม้แล้วก็ขายต้นไม้ขายต้นไม้แล้วก็ซื้อต้นไม้ ขอบคุณนะครับยุพินอยู่หอมใช่ไหมครับ
คือ เนี่ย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 
เมียนอีหลี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แน่
ใช่ไหมฮะ
แล้วกันมองไม่เห็น ยุพินอ๋ออัฐมิพลบุญมีใช่จ้าขอบคุณมากจ้า เก็บพัสดุก่อน โอ้ ไอ้นี่ตะบองเพชร มันก็น่าเลี้ยงนะเนี่ยยิ่งเลี้ยงยิ่งสวย ไปล้มซะเป็นช้ำเป็นรอยเป็นแผลหมดเลย ของหลานยายพินที่ซื้อมาวันนั้น สามตัวร้อยอ่ะน่ารักจังเลย หลานเอาไม่แอบซ่อนไว้ตรงนี้ ไปเดี๋ยวพาเก็บของก่อน ตกทั้งวันฝนถามว่าฝนตกบอนสีชอบไหมชอบชอบมาก งามใบแบบจะเริ่มเทิมเลยพาไปดูดูหนุมานเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย ดูหนุมานเนี่ย ใบโอ้โห จะเริ่มทึ่งจะเริ่มเทิมเลยถ้าหลานยายพินก็บอกว่าคุณยายจะเริ่มทึ่งจะเริ่มเทิมเลยใหญ่อย่างเงี้ย ยายพินอาจจะพูดภาษาแปลกๆนะพูดตามหลานจ้ะ ถ้าไม่พูดตามเดี๋ยวหลานก็งอนอีก พาไปดูหนุมาน ดูเนี่ยดูหนุมาน ดูดินฝนมันเยอะจัดอะต้นไม้ล้มระเดระดาษหมดเนี่ย เฮ้ยพาเลโซออกดอก ผสมกับอะไรได้วิเนี่ย เออ พาเลโซออกดอก ผสมกับอะไรล่ะพาเลโซเนี่ย ผสมให้โง่ไปเลยพาเลโซพาเลโง่เลยเนี่ย เออ มันไม่มีไม้ตระกูลเดียวกันออกดอก ดูเนี่ย หนุมานใบใหญ่กันหน้าอีกไหมดูใบเนี่ย ไม่ต้องไปใส่อะไรเลยนะพ่อจ๋ามาจ๋าแค่ดินใบกัมปูเนี่ยเดี๋ยวต้องหาไม้มาค้ำหน่อย ไม้บรรยพินนะมันงามจะเริ่มเทิมเลย <coughs> อ๋อรู้แล้ววันนี้ว่าจะทำอะไร <laughs> จะไอ้นี่จะหั่นวินสัน นึกอยู่ว่าวันนี้จะทำอะไร ตั้งใจตั้งแต่หัวค่ำแล้วนอนแต่หัวค่ำว่าเดี๋ยวเช้าตื่นมาจะหั่นวินสัน พอเช้าฝนตกทั้งวันนึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร ไปหั่นวินสันดีกว่า ต้นมันใหญ่จัดหั่นข้อเลยเพราะว่าดอกก็ผสมไม่เป็นผสมไม่ใช่ไม่เป็นอย่างเดียวแล้วมันไอ้นี่ด้วยมันไม่ติดด้วยจ้ะดอกไม่มีเกสรด้วย เอาวินสันไปหั่นดีกว่า มหาราชินีนะเนี่ย สวยมาก เป็นอะไรที่สวยมาก บอนน่ะ ถ้าเกิดเป็นบอนที่ว่าเราอยู่อยู่กลางแจ้งอ่ะ เราไม่ได้ทำ ไม่ได้อยู่ในตู้อะนะ เราไม่ต้องทำไอ้นี่ไม้ค้ำให้เขานะ เขาสามารถอยู่ได้อย่างสบายเลยจ้ะ อยู่ได้แบบสวยๆอ่ะ ตอนนี้ราคาบอนเริ่มมาเริ่มมีคนทักมาถามหาหัวบอน หัวบอนที่สำหรับผ่าได้อะ ทักมาทั้งวันนะ ทักมาทุกวัน ว่ายายมีหัวบอนที่ผ่าได้ไหม มันก็มีนะ แต่ก็ว่าไม่ได้แบ่งละ เพราะว่ายายพินจะขอ เอา ทำแบบให้จะเริ่มเทิมอย่างเงี้ย ทำสวนใหญ่ๆอะจ้ะ ทำให้ไม้ใหญ่ๆอะ เพราะเวลายายพินไปบ้านครูบาอาจารย์มาบ้านที่ว่าเขามีบอนเยอะๆ แล้วเขาทำบอนแบบ ต้นใหญ่ๆ สวนใหญ่ๆอะ มันสวยมากจ้ะ มันเพิ่มราคาได้เลยนะจ๊ะ นั่นแหละ ต้นใหญ่ๆ สวนสวยใหญ่ๆอะ นั่นแหละ อันนี้มากวาก มาฝากยายพินผสมนะ ตั้งนานแล้ว เม็ดยังไม่รู้อยู่ไหน แล้วเอาใส่ถุงวางไว้ให้เขารอเจ้าของมารับกลับ ไม่ยอมมารับกลับสักที เม็ดหายไปแล้วนะ บอนใครถ้ามาขวากยายพินไว้อะเวลาเม็ดแก่ยายพินก็จะเก็บใส่ถุงไว้ให้ แต่ไม่กล้าเอาของเขามาเพาะเนาะ เก็บไปเก็บมาเก็บของเขาหายหมดเลย สดชื่นดีจังเลยฝนตกมา ตกมาทุกวันเลย พามาดูพี่ทศ เนี่ย ถ้าผ่าหัวแล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้นะ ทศกัณฐ์เห็นไหมดูกอ เริ่มตั้งกอแล้ว ปีที่แล้วผ่าขายมัน ถามว่าได้ตังค์ไหมมันก็ได้ตังค์นะ แต่ว่ามัน ระหว่างถ้าถ้าเราไม่เอาไว้ทำกอเลยมันก็จะไม่สวยเนาะ แล้วเนี่ย พามาดูนารายณ์เรืองภพนะ เห็นไหมเพื่อนๆมองเห็นไหมไกลๆขาวๆอะ สวยมากเลย มันจะไม่เหมือนฮกหลงนะ คุยไปคุยมาก็พามาอวดบอนอีกแหละเนาะ เนี่ยยายพินเก็บไปเยอะมากเลย เต็มบ้านเลยเนะ <laughs> สวยมากเนี่ย ไม่ใช่ฮกหลงนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม เยอะเลยเต็มเลย เก็บไว้เต็มบ้านหมดรัก อืม บอกตรงๆเลยว่ารักรักเขาบอนชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวจะพินพามาดูขุนศรีคชคงนะ เนี่ยขุนศรีคชคงอยู่นี่มันจะคล้ายกันนะไหนๆพามาดูแล้วก็ดูบอนตัดนี่เลยนะพามาดูขุนศรีคชคงนะ ยายพินไม่ไปไหนละวันทั้งวันเฝ้าสมบัติอยู่ตรงนี้แหละ เฝ้าสมบัติป่าบอนยายพินนี่แหละ ลูกยายพินก็บอกแม่ไม่คิดจะไปเที่ยวไหนไปไหนมั่งเลยไม่ไปหรอกเฝ้าสมบัตินี่แหละ ลูกยายพินก็ว่ายายพินบ้าสมบัติ เขาขำทุกคนเนี่ยเวลาชวนยายพินไปไหนแม่ไปเที่ยวไหมไม่ไปหรอก เขาก็จะบอกว่ายายพินเขาอยู่เฝ้าสมบัติ เป็นห่วงบอนจ้ะเรื่องจริงแต่ไปเที่ยวไหนก็เป็นห่วงบอนเนี่ยดูเนี่ย อันนี้คือขุนศรีคชคงนะดูเนี่ย ดูสีใบเขาเนี่ยจ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ อันนี้หัวเหี่ยวละ สวยมากสวยจริงๆ เก็บไปเต็มหมด พูดมาตรงๆเก็บหรือขายไม่ได้ อาการเดียวกันจ้ะ แต่ถ้าฮกหลงเนี่ยจะฮกหลงจะเป็นอย่างนี้นะฮกหลงจะกระดูกขาวจั๊วะอย่างเงี้ยไหมขาวทั้งใบเลยเนี่ย จะมีแต่ขาวก็ชมพูฮกหลงอ่ะก้านจะสีน้ำตาลจ้ะแต่ถ้าเป็นนารายณ์เรืองภพก้านจะอมเขียวหน่อยนึง ไอ้นี่กวักกวักด่าง <laughs> ชอบดู ชอบดูแล้วก็ชอบเดิน ไม่ได้รื้ออันนี้เลยนะเนี่ย อะไรนะ อะไรวะ จับชื่อไม่ได้ซะแล้ว ขอออกก่อน ไปทำงานก่อน ไปรื้อไอ้นี่ดีกว่า ไปตัดวินสันดีกว่า เพราะว่าอากาศมันก่อนตัดไว้เริ่มแตกแล้ว ตัดข้อวินสันไว้ต้นหนึ่งเดี๋ยวไปเอามีดก่อน ไม่ต้องยกกระถางออกไปหรอกนะเดี๋ยวมันตัดเอาควันเอาไปแต่ต้นอย่างเดียวเลย แล้วก็ไปสับตรงโน้น ถ้าเขาเขางามมากๆแล้วเขาไม่ยอมไม่นี่จ้ะเห็นไหม เขาไม่ยอมด่าง ประกายดาวก็สวยสวย ไม่รู้จะไปไหนชวนเพื่อนชมสวนอยู่นี่แหละ ต้นนั้นไม่ใช่วินสันด่างนะเดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่ด่างด่างน้อยมันไม่ด่างจ้ะถ้าไม่ด่างนะงามไวไว ไวมาก เมื่อคืนนี้ลืมเก็บบอนอยู่ตรงรางน้ำดูเนี่ยช้ำหมดเลย <laughs> เข้าร่มกันดีกว่าเธอ อืม ดาดด่างของยายพิน จบคลิปก่อน เรียบร้อย ตัดเอามาเลย เพราะว่าเอาไว้ยาวแล้วถ้าเลี้ยงงามก็ไม่ด่าง มีดอกก็ผสมดอกไม่เป็น อะไร ช้างเลยข่าวจั๊ว เรียบร้อย เนาะ ไงจะพินขอจบคลิปนี้ก่อนฟันไอ้นี่มาแล้วบินสัน เพราะว่าต้องทำงานต่อละบินสันเนี่ยดอกจะมีกลิ่นเหม็นมาก แล้วยางเดี๋ยวได้โดนเลยนะยางจะแสบมาก จะปวดแสบปวดร้อนนะถ้าโดนมืออะทำบินสันเนี่ยต้องระวังจ้ะ วันนั้นยายพินพลาดโดนนะโอ้โห ไม่เหมือนบอนสีนะบอนสีคันก็คือคันนะแต่บินสันน่าจะปวดแสบปวดร้อนจ้ะ กล้วยหาม ดูดูอีกา อีกามันมากินเชอรี่มันยายพินเชอรี่มันออกลูกเยอะทั้งปีอีกามาสองตัว เห็นไหม ถ้าอีกามากับนกอื่นมามากินรวมกันได้นะแต่ถ้านกกระเหว่ามาเมื่อไหร่นะนกกระเหว่ามันจะจิกนกอื่นจ้ะ กามาทีไรมันจะมาสองตัวทุกที ดูลูก ดกมาก ให้ดูใกล้ๆ เป็นปั้นเลยลูก เยอะมาก แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ